สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปดูการไถเบิกครับ นะครับ เป็นเป็นไถเบิกอ้อยตอนะครับ แต่ยังไม่ลงปุ๋ยนะครับ นะครับ ก็คือ มันโลกนะครับ แปลงนี้ผมก็ให้ดูเป็นระยะแล้วนะครับ แปลงที่อยู่ติดกับแปลงมันสำปะหลังแล้วนะครับ พอ เสียงรถอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับ ก็ มันรบกวนนะครับตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ ก็ ไถเบิกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการลงปุ๋ยแล้วนะครับ ซึ่งฝนก็ตกมาพอดีนะครับ แต่ตอนนี้ หยุดไว้ก่อน ยัง ปุ๋ย ปุ๋ยได้มาไม่ครบครับ ก็จะไถเบิกไว้อย่างนี้แหละครับ รอ ก็บำรุงยังยังเอาอยู่นะครับ อ้อยตอนนี้อ้อยตอสองแล้วนะครับ ก็ ยังให้ได้ผลอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ขายนะครับ แต่ว่าเราจะตัดส่งโรงงานด้วยด้วยด้วยโควต้าของเราเองนะครับ เพราะว่าพอไปขายแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้ราคาเหมือนอ้อยปลูกใหม่นะครับ หรือที่เรียกกันว่าอ้อยตุลานะครับ นะครับ เราก็ยังต้องบำรุงรักษาอย่างนี้นะครับ น้ำไม่ได้ให้นะครับ ก็เลยเป็นไปตามสภาพก็คือให้น้ำฝนเรานี่แหละนะครับ เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับ พอเขาถูกฝนแล้วเขาก็จะ เนี่ยนะครับ งามตามสภาพนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ